อิทะ ภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปบาทปาทัญเยวะสาธุกัง โยนิโส มนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียวดังนี้ว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุสติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยา วิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยา นามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป นามรูปัจจยา สลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยา ผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยา เวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจจยา ตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยา อุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปทาน อุปาทานปัจจยา ภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ ภวะปัจจยา ชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ ชาติปัจจยา ชรามรณัง โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสา สัพพวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะโทมนัสสุปายาสาทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขขันธัสสะ มะสมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการดังนี้ อวิชชายะเตวะ เอเสสะวิลาคะนิโรธา สังขารนิโรโท เพราะมีความจางคายดับไปแห่งไม่เหลือ แห่งอวิชชานั้นๆเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขารนิโรธา วิญญาณนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณ นิโรธา นามนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป นาม รูปะนิโรธา สลาม ยตนังนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปา ทานะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปทาน อุปาทานะนิโรธา ภาวะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภาวะนิโรธา ชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกะปริโสกะ ปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสา นิโรธสติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสา ทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโธ นิ นิโรโธ โหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ ย่อม ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ สาธุ